แต่เราขี้เกียจเดินแล้วครับ
เราเป็นคนย่อท้อต่อความยากลำบากนะเรา
เราเห็นวิวแค่นี้เราก็พอใจแล้วครับ
พอใจแล้วเราไม่โลภมาก ลูกพี่สู้เขา
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่กันที่ NICE เฮ้ย
นิส <laughs> คือมาถึงปุ๊บเขาเช็คอินอะไรเสร็จใช่ไหมก็รีบมาดื่มด่ำก่อนเลยอ่ะไป
ใช่ ดื่มด่ำอย่างนี้
ฉลองครับ
คืออยู่บนเครื่องก็ไม่ได้พักอะนะ
แต่มันชิลเว้ยหนาวเลยแล้วก็แดดดีแล้วก็วิวสวยแบบทะเลสะอาดอะไรเงี้ยก็คิดดูว่ามันฟินขนาดไหนแล้วก็เจอเบียร์เย็นๆ
ใช่ ครับ
คือมันก็ฟินอะสำหรับวันนี้ที่
ใช่
วัน day one ของเราเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นสำรวจเมืองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นอนคือแบบอยู่บนเครื่องเนี่ยเหนื่อยกันมากก็พอมาถึงมันก็แบบสวรรค์อะคือมันเป้าหมายของการใช้ชีวิตเมย์เนี่ยว่าถ้าจะแบบอยากจะสำรวจโลกใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะนีสเนี่ยก็เป็นที่ที่ไม่เคยมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใน
วันแรกก็ชิลๆสบายๆ
plan เนี่ยแต่พอมาถึงก็รู้สึก happy นะ
ต้องบอกว่าโชคดี เป็นความโชคดีในความโชคร้ายที่เราต้องเลื่อนจากลอนดอนมาที่นี่
ใช่แล้วก็มีความสุขว่ะชวนดีที่รัก
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ดื่มเบียร์กันเรียบร้อยแล้วก็มาสำรวจเมืองกันหน่อย
ที่บอกไงนี่เป็นโรงแรมเราเนี่ยข้างหลังในโรงแรมเรา
ใช่ข้างหลังนี่โรงแรม
นี่ก็ข้างหน้าเป็นหลุยตรงนี้ก็เป็นสวนที่บอก
สวนตรงนี้มีจัดงานคริสต์มาสด้วยนะครับ นู่นๆเห็นไหมชิงช้าสวรรค์ เห็นไหมชิงช้าสวรรค์อะ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันด้วย
ใช่
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาเดินเล่นหลังจากที่กินลมชมวิวกันไป
ใช่ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อย
ใช่ตอนนี้นะคะเขาก็มีงานคริสต์มาสด้วยข้างหลังเนี้ยค่ะ
เป็น Christmas market
ก็ถือว่าเป็นเมืองที่
ต้องมา
ต้องมานะเพราะว่าคิดดูคือนีสที่เดียวนะมีเมืองมีทะเลที่สวยจุดเดียวอ่ะแต่ได้ทุกบรรยากาศเลยค่ะแล้วก็ยังมีเขาด้วยนะรอบๆเนี่ยสามารถขับรถไปได้อันนี้คือมองจากลงมาจากเครื่องบินแต่ยังไม่ได้ขับเลย
คือ มีเมือง ใช่ ใช่ เราไปไหนกันครับ
ไม่รู้ก็คือเดินให้ดูนะคะว่า
<laughs>
อุ๊ยแต่มันน่ารักจริงทางนี้เขาถ้าจะเป็นทางออก
ข้างในน่าจะมีแบบของแบบ local ขาย เหมือนงานวัดอะเอาง่ายๆ งานวัดบ้านเราอะ
กลับไปพักผ่อนแล้วค่ะทุกคนวันนี้มันก็เหนื่อยพอสมควรแล้วก็เจ็ตแลกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นิดนะ ใช่ Good morning วันนี้วันที่2แล้วครับ
บังชู
บองฮูครับ
อ่ะ บองชูบองชู
บองฮู
ก็ day two ของเรานะคะที่นีสฝรั่งเศสหันหลังก่อน
เมดิเตอร์เรเนียนอะทุกคน
คือวันนี้เราก็ลงมาทานอาหารเช้ากรุบๆเข้าใจปะอาหารเช้าของเราก็คือ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆจากผู้บริหาร KLS นะคะ
อร่อยมากครับกาแฟอะไรก็ไม่รู้
นี่ทริปนี้เขาให้ค่าตัวเรามาเท่าไหร่5 ล้านนะบอกให้ใช้หมด
5 ล้านไม่อั้น
อันนี้นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักไปกันต่อ Day 2 ของเรา
เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกัน
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทางทวีป
ทวีป
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปคานดีไหมเมืองคานนะคะจริงๆวันนี้มีเอาชุด
ยุโรป <laughs> ทวีปยุโรป หรือไปโมนาโค
แล้วก็อีโมนาโคเนี่ยคือเมืองที่ค่าครองชีพแพงที่สุดในโลกนะคะ
โมนาโค เดี๋ยวไปดูกันครับ
เย
เรารถแล้ว
้ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เช่ารถแล้วค่ะนี่อยู่กับ driver ของเรานะคะจะพาไปชมเมืองนะคะทุกคนว่า Nice France มันจะ wonderful ขนาดไหน
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ไหนครับ คุณเมย์ บอก
จุดชมวิว
<laughs> อันนี้จริงๆแล้วมันอยู่ข้างบนนู้นแต่เราขี้เกียจเดินแล้วครับ
มา เราเป็นคนย่อท้อต่อความยากลำบากนะเรา
เราเห็นวิวแค่นี้เราก็พอใจแล้วครับ
พอใจแล้วเราไม่โลภมากดูเมืองเขาใหญ่มากทุกคน ให้ดูสิ่งที่สวยงามที่สุด
ว้าย ว้ายตายแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ Monaco ค่ะทุกคนระหว่างทางเนี่ยคือสวรรค์ชั้น7มากสวยมากทุกคนแบบว่า
บ้านเมืองเขาแต่ง สะอาดตา
มันเป็นแบบวิลล่าแล้วเราอยู่บนเขาพอเรามองไปนิดนึงเป็นทะเลอ่ะคุยดูดิเห็นไหมคือมันเป็นแบบเนี้ยทุกคนคือมันสวยมากเว้ย
ตอนนี้เราใกล้จะเข้าประเทศ Monaco
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วข้างล่างเนี่ย
อันนี้คือตั้งห้าที่จะไปเหรอ
อันนี้คือเขตประเทศเนี่ยแค่เราเลี้ยวข้วาไปก็คือเข้าประเทศ
เย
Monaco
อ้าวคือประเทศ Monaco อ้าวไม่ใช่ France แล้ว Monaco ประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศ Monaco
อ้าวเห็นไหมไม่รู้อะไรเลยทริปนี้ โล
และแล้วนะครับเราก็เดินทางมาถึง Monaco
โมนาโก
อันนี้ครับ
ภายใน10 นาทีแรกที่เราลงมาเดิน
แค่ถามที่รักเข้าไปดูอะไรปะ
ก็เลยเข้าไป
200,000
เราก็เลยพอซื้อเสร็จก็เลยไปถามมันว่าแบบทำไมไม่ห้ามเลยวะอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าจะห้ามทำไมก็ทำงานมาเหนื่อยๆก็ซื้อไปสิคือเมืองเนี้ยค่ะเป็นเมืองคนรวยที่สุดใช่ไหมเมืองที่ค่าครองชีพแบบว่าสูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณภาพของคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าตามที่เราเห็นเนี่ยก็คือเขาก็
ใช่ใช่
high class มากอะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อใครมีโอกาสจะมาเที่ยวที่นี่นะคะก็ ต้องมาทุกคน ทันทีที่ตัวซอสเนี่ยค่ะ ได้คลุกเคล้าที่เส้นใช่ไหมคะที่ถูกลวกมาแบบว่าในน้ำที่เดือดพอดีอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีแซลมอนแซมๆอย่างเงี้ยค่ะเขาเลี้ยงที่น้ำลึกประมาณ4,000 เมตรอะค่ะตัวนี้
เอาตรงๆ
ก๋วยเตี๋ยวผัดก๋วยเตี๋ยวผัด และนี่ก็เป็นกิจกรรมของเรานะคะทุกคนไม่เคยทำแบบนี้เลยตั้งแต่เกิดมาเฮ้ยมันก็ตื่นเต้นอยู่นะย้อนวัยนะคะเป็นเด็กอีกครั้งทุกคน คือแบบต้องมารู้สึกว่ามันแบบปลอดภัยด้วยนะเรื่องของเรื่องอะนักท่องเที่ยวมีมารยาทมากแล้วก็สะอาดมากทั้งคนแล้วก็สถานที่
บ้านเมืองใช่เดี๋ยวเราก็ซิ่งรถกลับกันนะครับ
พอแล้วคำหนึ่งพอแล้ว นอนง่วง
ไม่ค่อยกินข้าวเลย
มันกินกาแฟตอนเช้าไงมันอิ่ม
กาแฟวะ
เราเลยอะ
เอ้ามันช่วยอะไร
คือมันช่วยบล็อกช่วยเบลอร์แล้วก็ช่วยคุมหิวกินไปตอนเช้าคือตอนนี้ไม่หิวเลยนะเอามาจานนี้ เอาเล่นอิ่มจริง
แมรี่
คริสต์มาส
ฝนตกทั้งวันนะครับวันนี้
ร้านอาหารก็ปิดหมด
เรากันเลย
มาเล่นน้ำทะเล
เมดิเตอร์เรเนียน
เย้ ตอนแรกคิดว่าเล่นไม่ได้นะน้ำเนี้ยแต่ว่าเล่นได้เพราะว่ามีคนเล่นก็คือความเป็นความตายเท่ากันนะเล่นน้ำพวกนี้ <laughs> นี่นะครับ คนไทยคนแรกนะครับที่มาสัมผัสทุกพี่โชว์หน่อย ว้าว ทุกพี่สู้เขา โกโก้ save save โกโก้ save โกโก้เป็นไงความรู้สึก
เค็มแบบผู้ดีครับเค็มแบบอร่อยผมอยากให้ทุกคนมาชิมแม่งหนาวมากเย็นเหมือนน้ำแข็งเหมือนเราแช่น้ำแข็งมันทำให้เราแบบปวดขา
สุดยอดรักเขาอ่ะฉันรัก เขา
Merry Christmas ครับทุกคน
ฉันรักเขา
ไปกันต่อครับ
ออกเดินทางแล้วค่ะทุกคนวันที่ฉันอยู่คือฟ้าปิดทุกวันเลยแล้ววันนี้เราตัดสินใจว่าจะไป Monaco เหมือนเดิมค่ะทุกคน Day 3 นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะหาทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ
เราก็อยู่ Monaco ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเมย์ชื่อ
อยู่ที่ Hotel de Paris เป็นโรงแรมที่หรูที่สุดใครที่แบบเป็นสายโรงแรมสายเก็บโรงแรมก็ต้องมานะคะจริงๆเราก็กะจะมานอนที่นี่วันนี้แต่ว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยคิดว่าถ้านอนก็คง
ใช่ ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มที่จะได้วิวที่ต้องการก็คง
ไม่คุ้มที่จะเสียตังค์เพราะว่ามันคือจะเป็นแสนครับ
เราก็เลย นอนที่เดิมแล้วกัน
เอาเงิน 100,000 ไปซื้อกระเป๋าดีกว่า
ถูกคิดเหมือนเมย์เลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีแลกซ์เบาๆ
คุณเมย์ครับ มื้อแรก fine dining จะมีอะไรกินมั่ง
เขาเปิดได้ทั้งสองคนเลยนะ
เมนูแรกของเรานะครับ ยำคาเวียร์
<laughs> ยำคาเวียร์พ่องนี่มันให้เกียรติ5 ดาวร้านอาหาร5 ดาวด้วย ผักกาดดองกับไข่ปลาตรงนั้น
<laughs> ประกาศดองก็มา มาแล้วครับก็ถึง main course ของเราแล้วนะครับคุณเมย์นี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นเมนูสุดตีนค่ะเป็นเมนูนกพิราบสุดตีนไหมอ่ะดูดิ มายันเกล็ดอะเกล็ดมัน
เล็บขบ
มายันเล็บขบจริงๆมันมาพร้อมกับ
คือเชฟเลือกมาให้หมดคล้ายๆ
truffle white truffle
chef's table นี่ครับ white truffle นี่เป็นเห็ดที่แพงที่สุดในโลกนะครับ
นี่ white truffle ด้วยนะ
ใช่
หายากกว่า black truffle นะบอกเลย
ให้ทายว่าตอนนี้อยู่ไหน
ก็มาอยู่นีสไงมาถึงนีสแล้ว
เอา
มาตรงชิงช้าที่เราจะเล่นตั้งแต่วันแรกเมื่อวานเนี่ยเราให้เขาดูวิวไปแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูวิวกลางคืนบ้างว่าเมืองเนี้ยเมื่อมันเห็นแต่แบบแสงสีเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ามิติไหนในกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็โรงแรมเราว้าวเพิ่งเห็นข้างหลังนี้
เฮ้ยสูงนะครับเนี่ย
ว้าวเป็นไงคะ Nice night ไหมคะ
ไม่สูงอ่ะ
โห ทุกคนหุยหุย
มาแล้วถ่ายคู่หน่อย
ไม่ได้ง่วง
300ไงอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบอกช
วันนี้ก็เป็นวันที่
ู
4 แล้วนะครับวันนี้เรามาคาน
คา ครานอะที่เขาเดินพรมแดงที่เป็นเมืองแบบเมืองหนังอะ
CANNES ใช่ เทศกาลหนังเมืองคาน
แต่ว่าความโชคร้ายของวันนี้ก็คือว่า
เป็นวันอาทิตย์
เป็นวันอาทิตย์
ช็อปปิดเห็นนู้นไหม
เรา ช็อปปิดหมดเลยเรากะจะมาแบบว่าล้มละลายกันที่นี่จริงๆดูแล้วโดยรวมของโซนเนี้ยค่ะน่าจะเป็นโซนของการที่มาแบบพักผ่อนเนาะ
ใช่อากาศเย็น
คนมันไม่เยอะ
แดดก็ไม่แรง
เสียดายอะ ที่นี่จะไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่ใช่เทศกาลหนัง
เหรอ
แต่จริงๆก็ถือว่าดีนะเพราะว่าร้านที่อยู่ที่บีชอะค่ะก็คือว่าเป็นร้านที่แบบมีหลายร้านนะแต่ว่าคนละสไตล์ค่ะ
มาดูไง เป็น10
ก็เป็นเวลา
สองยามครับสองยาม ไม่เขาบอกให้พระไปทำวัดเย็นได้แล้ว คุยกันหน่อยถึงที่นี้
เป็นที่ที่สวยมาก
สวย ขนาดปิดบทอะยังสวยอะทำไมเรา ต้องมาวันที่มันปิดวะ
นั่นเป็นเดือนของเราเราไปไหนฟ้าก็ฝนตกพายุเข้าร้านปิดไปแล้วทุกคนไปดูกันว่าเราจะไปไหนต่อ
สวัสดี
สวีดัส
วันที่ 5 ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่nice เต็มวัน
ใช่เพราะพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าเมืองหลวง The Heart of อะไร
ยุโรป ปารีส
<laughs>
France
เป็น เมืองที่มีแต่แสงสี เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับ เป็นเมืองที่แฟชั่น
แฟชั่นที่ต้องมาอยู่ที่ฝรั่งเศสอ่ะ
ดูดูดูเขาแต่งตัวครับ
ปารีสอ่ะ
คือคนที่นี่
คนที่นี่เขาไม่แต่งตัวแบบนี้
ก็วันนี้วันสุดท้ายนะครับ อย่างที่บอกเราก็จะเดินชมเมืองเก่า เพราะว่ายังไม่ได้มาชมเมืองเขาเลย ไปตอนกลางคืนกลางคืนแล้วก็ขับรถไปเที่ยวที่อื่นหมด ไปกัน
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ เราน่าจะอยู่ที่Flower Market เป็น Old Town ของเขานะคะ คือย่านเมืองเก่า ซึ่งก็สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็น market ขายของหลายอย่าง แต่ว่าขายของเก่าอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะทุกคน ก็เดินได้ยาวๆเลยค่ะ คือมาเดินเนี่ยเราก็จะเห็นแบบวัฒนธรรมในการใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่เนี่ยมีความน่ารักอย่างหนึ่งที่เมย์ชอบก็คือเขาจะเอาแบบว่าสัตว์เลี้ยงคือน้องหมาเนี่ยมาเดินด้วย
ใช่ เข้าไปร้านอาหารยังได้เลย
เขาแบบ treat เป็นเหมือนคนเลยค่ะ อันนี้คือตอนนี้ตอนเช้านะ คือฟ้าฝนมันจะตกค่ะทุกคนมันก็เลยแบบค่อนข้างจะ cloudy นิดนึงยังมีความหวังว่านี้แดดจะออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ แล้วก็มาถึงก็ทำอะไรบ้างครับ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอะไร
นอกจาก พวกเนี้ย
ก็คือวันนี้ฝนตกไงเมย์ก็เลยแบบใช้เวลาที่มีให้เป็นประโยชน์ เส้นนี้ทั้งเส้นนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์เนมหมดเลย Chanel Hermès Dior Louis Vuitton Prada Celine Bottega ก็สามารถหาได้ในเส้นนี้เดินยาวๆ คือถ้าแดดออกเนี่ยจะดู grand ดูรวยดูปังมาก เพราะมันก็ติดหาดใช่ไหม แล้วเมย์นี่เมย์โดนไปช้อปปิ้ง
7 หลัก
จริงๆใบเล็กๆทุกคน แต่ว่าราคาแรงมาก7 หลักจบเลย
ขณะนี้เวลา 14:25 น.นะครับ ก็มี
แดดแรกของวัน
แสงแดดแรกของวัน
กรี๊ด
พร้อมกับแก้วแรกของวัน
ฉันพาเธอมาคาน เพราะว่าสิ่งนี้แหละชนกับฉันด้วย ตอนนี้เราก็อยู่คานกันอีกแล้วค่ะทุกคนพรุ่งนี้เราจะเข้าปารีสแล้ว
ครับ
เราขอมาชิลก่อน เพราะพรุ่งนี้เนี่ยนาวมาแล้ว แปลว่าเมย์จะต้องทำคอนเทนต์แบบหนักมาก
พวกเองเคยดูพระอาทิตย์ตกน้ำที่nice เปล่าครับ เฮ้ย ที่คานโคตรฟินนะครับ อากาศหนาวๆอะครับ